หนึ่ง เฮ้ยมันต้องคว่ำเลยดิ เกรซซี่
Fun Fresh Play วันนี้เรามาทำน้ำในน้ำแข็งจะรอดหรือจะร่วง
อ่าค่ะทำน้ำในน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูนะคะ ก็จะใช้
น้ำแดง
ไอ้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำ น้ำเปล่า น้ำแดง น้ำเปล่า
คือไอ้น้ำอัดลมสองอันนี้เราจะเอาไปเพื่อเป็นสีนะคะ ให้สวยงามเฉยๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นน้ำเปล่านั่นเองเนาะ ก็จะใช้อยู่
นี่คือแก้วสีที่แก้คอ
หลายๆแบบพอดีมี อะไรอ่ะ มีกล่อง Tupperware นะคะอยู่ ก็คือ ก็เลยลองมาดูว่าอันไหนจะดีที่สุดเนาะ เราจะแช่ไว้หนึ่งคืน หนึ่งคืนนี้จะแข็งยังเนี่ย อ่ะพี่เกด เทน้ำเปล่า ไหวไหมใส่ในนี้ก่อน
อ๋อนี่เต็มเต็ม แล้วก็ลงไป นี่เลย
ค่ะแข็งมันจะเยอะหน่อย อ่าอันสุดท้ายพอก่อน ไปหมดเลยลูก อ่าเอาใส่นี่ เอียงหน่อยเพราะว่ามันเต็มมาก
สวยมากเลย สวยมากเลย พรุ่งนี้เช้าเรามาดูกัน
โอเค เอาไว้ตรงนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูผลกันนะ ว่าเป็นยังไง ปิดค่ะลูก
มันจะมัน
สวัสดีค่ะ เช้าแล้วนะคะ หกโมงกว่าแล้วค่ะ ไป พี่เกดมาดูการทดลองของเราเร็ว ไป เร็ว เปิดประตูให้แม่หน่อย เปิดตู้เย็นให้แม่หน่อยค่ะ ดูดิ เอ้า พี่ทำไมมันไม่เข้าความเนี่ยลูก อันนี้มันเพิ่งเท่านี้เองอ่ะ อันนี้น่าจะ นะพี่พี่ถือตรงๆโอเค แม่จะคว่ำแล้วนะ หนึ่งสอง อุ้ย มันนิ่มไปแล้ว เป็นไงอ่ะ ขนาดมันเป็นนุ่มเหมือนวุ้นเลยค่ะ
ครั้งที่หนึ่ง
ร่วง
เติมเลย มันไม่เต็มนะ เติม
ทำน้ำในน้ำแข็ง ครั้งที่สองจะรอดหรือจะร่วง นะ อะไรนะ
อ่ะ ไป ไป
ได้
ตอนนี้เราจะมาดูน้ำแข็งที่เราทำไว้นะคะ อันนี้อันหนึ่งอ่ะ อ่ะ เกสทำ หนึ่ง สอง สาม นี่พ่อ ตรงนี้ มันออกไม่ได้ มันมีน้ำอยู่ในนี้จริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามีปัญหา
ปัญหาคือออกไม่ได้นะคะ
เอ้า น้ำมันออกมาหมดอ่ะ
ช่องอีทไม่ถูกเขาทำ
อะ เฮ้ย ทำหน้าหนูแม่อ่ะ มันเคยมีน้ำอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยว
จะเจอ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นี่นะคะ
มันน่าจะนานกว่านี้ ไหน
ไหนนะ
อ่า
อะไรนะ
ใส่ปิ๊งเลยอ่ะ ไม่คิดว่ามัน
อะไรเนี่ย อืม
อ่ะ
แม่มันแตก
มันยัง สนุกมันเละ
ครั้งที่สอง
ร่วง
ทำน้ำในน้ำแข็งครั้งที่สามจะรอดหรือ
จะร่วง
อันนี้นะคะ
ใช่
อันอื่นๆไม่เป็นเลย คือเราไม่รู้ว่าตู้เย็นบ้านตาเนี่ย มันเพิ่มความเย็นตรงไหน ไม่ใช่เทนะ มันต้องคว่ำหนึ่ง เอ้ย มันต้องคว่ำเลยดิ เฮ้ย เกรซซี่โอ้ย เกรซ
Oh no!
โอ้ย ทำได้แค่นี้นะคะ เกรซซี่ทำแตกอีกแล้ว
ไม่เอาหวังว่าได้ยินเสียงเสียง
กินเลยกินเลย กินอุ้ยกินต้องขอเอาไปกินเลย เอาไปกัด กัดได้ไหม มันถูกกัดได้ไหม
ใช้สองข้างกัน
สรุปว่าเราทำได้ไหม?